สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับบทที่สามนะคะ ซึ่งเป็นบทสุดท้ายกันแล้วนะคะ โดยบทนี้นะคะจะพูดถึงการวิเคราะห์ข้อมูลการจำหน่ายกระแสไฟฟ้าในด้านต่างๆ รวมถึงจะมีการยกตัวอย่างให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยค่ะ ค่ะ มาพูดถึงการวิเคราะห์โครงสร้างอัตราค่าไฟฟ้ากันนะคะ โดยผู้ใช้ไฟนะคะสามารถเปลี่ยนแปลงอัตราค่าไฟฟ้าจากเดิมเป็นอัตราใหม่ได้ ขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้ไฟนะคะ โดยจะมีอัตราดังนี้ หนึ่ง อัตรา หนึ่งศูนย์ บ้านอยู่อาศัยที่มีการใช้ไฟไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วย ถ้ามีการใช้ไฟติดต่อกัน สาม เดือน เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยนะคะ จะถูกเปลี่ยนเป็นอัตรา หนึ่งหนึ่ง แต่ถ้า ผู้ใช้ไฟอัตรา หนึ่งหนึ่ง นะคะ หรือบ้านอยู่อาศัยที่มีการใช้ไฟเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วย มีการใช้ไฟติดต่อกัน สาม เดือน ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วย ก็จะถูกเปลี่ยนเป็นอัตรา หนึ่งศูนย์ ได้ด้วยเช่นกันค่ะ ต่อมานะคะ คืออัตรา สองศูนย์ ถ้ามีกิโลวัตต์เกิน สามสิบ กิโลวัตต์ขึ้นไปนะคะ จะถูกเปลี่ยนเป็นอัตรา สามศูนย์ กิจการขนาดกลาง แต่ถ้าอัตรา สามศูนย์ กิจการขนาดกลางนะคะ มีอัตมีกิโลวัตต์ตั้งแต่ หนึ่งพัน กิโลวัตต์ขึ้นไป หรือมีการใช้ไฟเฉลี่ย สาม เดือนก่อนหน้า เกิน สองแสนห้าหมื่น หน่วยนะคะ จะถูกเปลี่ยนเป็นอัตรา สี่สิบ กิจการขนาดใหญ่ค่ะ สำหรับอัตรา สามสิบ กิจการขนาดกลาง อัตรา สี่สิบ กิจการขนาดใหญ่ และอัตรา ห้าสิบ กิจการเฉพาะอย่างนะคะ ถ้ามีกิโลวัตต์สูงสุดไม่ถึง สามสิบ กิโลวัตต์นะคะ ติดต่อกันนาน สิบสอง เดือน และในเดือนที่ สิบสาม นะคะ ก็ยังไม่ถึง สามสิบ กิโลวัตต์นะคะ ก็จะถูกเปลี่ยนเป็นอัตรา สองสิบ กิจการขนาดเล็กค่ะ สำหรับหน่วยงานราชการนะคะ จัดอยู่ในอัตรา หกสิบ องค์กรไม่แสวงหากำไร แต่ตั้งแต่เดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ หน่วยงานราชการจะถูกเปลี่ยนอัตราเป็น อัตรา สองสิบ กิจการขนาดเล็ก อัตรา สามสิบ กิจการขนาดกลาง และอัตรา สี่สิบ กิจการขนาดใหญ่นะคะ ขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้ไฟและปริมาณการใช้ไฟค่ะ ในการทราบข้อมูลสถิติการจำหน่ายกระแสไฟฟ้านะคะ แยกตามระดับแรงดันนะคะ จะทำให้เราสามารถบริหารจัดการการจำหน่ายกระแสไฟฟ้าได้ดียิ่งขึ้นนะคะ โดยสามารถจะทำให้ ลดต้นทุนและเพิ่มรายได้ให้กับเราได้นะคะ เนื่องจากนะคะ การจำหน่ายกระแสไฟฟ้าที่ระดับแรงดันสูงนะคะ จะมีค่าไฟฟ้าเฉลี่ยต่อหน่วยต่ำนะคะ และจะเพิ่มขึ้นนะคะ เมื่อระดับแรงดันการจำหน่ายกระแสไฟฟ้าเพิ่มสูงขึ้นนะคะ และในการ จำหน่ายกระแสไฟฟ้าที่ระดับแรงดันต่ำ สูงนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดหน่วยสูญเสียในระบบการจำหน่ายกระแสไฟฟ้าได้ด้วยค่ะ นะคะเรามาพูดถึงนะคะการวิเคราะห์ด้วยร้อยละอัตราการเติบโตนะคะหรือว่า growth rate นะคะโดยมีวิธีการคำนวณดังนี้นะคะ โดยเราจะใช้ข้อมูลที่ปัจจุบันนะคะลบด้วยข้อมูลที่ผ่านมา หารด้วยข้อมูลที่ผ่านมานะคะแล้วคูณด้วยหนึ่งร้อย ค่ะก็จะได้อัตรา การเติบโตแล้วนะคะจากต่อไปนี้นะคะก็จะยกตัวอย่างแบบง่ายๆให้ดูกันนะคะ อันนี้นะคะเป็นข้อมูลปริมาณการใช้ไฟฟ้านะคะของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะในช่วงไตรมาสหนึ่งถึงไตรมาสสองนะคะโดยเราจะมาคิด อัตราโกรทเรทนะคะของเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะเปรียบเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ จาก จากตัวอย่างนะคะก็จะได้ว่า ในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะมีร้อยละอัตราเกิดเติบโตนะคะลดลงนะคะเท่ากับ สามจุดสองหนึ่ง ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะเปรียบเทียบนะคะปริมาณการใช้ไฟฟ้าในเดือนมีนาคมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะกับเดือนก่อนหน้าคือเดือนกุมภาพันธ์นะคะจะพบว่ามีร้อยละอัตราการเติบโตนะคะเท่ากับ สิบแปดจุดสามสอง ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาลองเปรียบเทียบข้อมูลในไตรมาสสองกับไตรมาสหนึ่งดูนะคะว่าไตรมาสสอง มีร้อยละการเติบโตเท่ากับเท่าไหร่นะคะจากตัวอย่างนะคะไตรมาสสองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะมีร้อยละอัตราการเติบโตนะคะเพิ่มสูงขึ้นเป็น หกจุดแปดหนึ่ง ค่ะ ต่อมานะคะเราจะพูดเรื่องถึงสัดส่วนนะคะสัดส่วนหมายถึงความสัมพันธ์ของจำนวนย่อยกับจำนวนรวมทั้งหมดนะคะจากตัวอย่างนะคะเป็นข้อมูลปริมาณการใช้ไฟฟ้านะคะแยกตามกลุ่มลูกค้าบ้านอยู่อาศัยพาณิชย์อุตสาหกรรมและก็กลุ่มอื่นๆนะคะ เมื่อเราลองมาคิดสัดส่วนปริมาณการจำหน่ายกระแสไฟฟ้านะคะก็จะพบว่านะคะกลุ่มลูกค้าประเภทอุตสาหกรรมนะคะมีสัดส่วนการจำหน่าย สูงที่สุดนะคะก็คือ ห้าสิบเก้าจุดศูนย์แปด นะคะ ซึ่งจะทำให้เราเห็นว่านะคะว่า รายได้ส่วนใหญ่ของการจำหน่ายกระแสไฟฟ้านะคะในพื้นที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตหนึ่งภาคกลางนะคะมาจากกลุ่มลูกค้าประเภทอุตสาหกรรมค่ะ ไปนะคะก็จะเป็นตัวอย่างการวิเคราะห์การจำหน่ายกระแสไฟฟ้านะคะแบบง่ายๆให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ จากตัวอย่างค่ะเมื่อดูจากกราฟแสดงข้อมูลการเปรียบเทียบนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ในโดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ หน่วยจำหน่ายเพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้านะคะทุกเดือนนะคะ ส่งผลให้ร้อยละอัตราการเติบโตสะสมนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ อยู่ที่ร้อย อยู่ที่ร้อยละ สามจุดสี่สอง นะคะ เมื่อเปรียบเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ เมื่อมาวิเคราะห์ในแต่ละอัตราค่าไฟฟ้านะคะ จากกราฟนะคะ จะแสดงร้อยละอัตราการเติบโตของแต่ละอัตรานะคะ พบว่าอัตราที่ทำให้หน่วยจำหน่ายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพิ่มขึ้นนะคะ มาจากกลุ่มบ้านอยู่อาศัยนะคะ เพิ่มขึ้น สิบจุดสองสี่ เปอร์เซ็นต์ นะคะ ต่อมานะคะก็คือกลุ่ม กิจการขนาดเล็กนะคะ มีการขยายตัว อยู่ที่ ห้าจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต่อมานะคะก็คือกลุ่มกิจการขนาดกลางนะคะ ขยายตัว อยู่ที่ สองจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายนะคะ กลุ่ม อัตราไฟสำรองและไฟที่สามารถงดจ่ายไฟได้นะคะ มีการเพิ่มขึ้นอยู่ที่ สิบสี่จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เมื่อวิเคราะห์ด้านแรงดันด้วยนะคะ จะพบว่าหน่วยจำหน่ายที่ระดับแรงดัน หนึ่งร้อยสิบห้า เค วี นะคะ มีร้อยละสัดส่วนการจำหน่ายนะคะ เท่ากับ ร้อยละ สามสิบสี่จุดเก้าห้า นะคะ เพิ่มจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ เท่ากับ ศูนย์จุดสี่แปด ค่ะ สอดคล้องกับข้อมูลหน่วยจำหน่ายกลุ่ม อัตรา สามสิบ กิจการขนาดกลาง อัตรา เก้าสิบ ไฟสำรอง และอัตรา เก้าสิบเอ็ด ไฟที่สามารถงดจ่ายไฟได้ ซึ่งส่วนใหญ่จะใช้ไฟที่ระดับแรงดันนี้นะคะ มีการใช้ไฟขยายตัวเพิ่มขึ้น รวมถึงหน่วยจำหน่ายที่ระดับแรงดัน สองร้อยสามสิบถึงสี่ร้อย โวลต์นะคะ มีร้อยละสัดส่วนการจำหน่ายเท่ากับ ยี่สิบจุดเก้าสี่ เพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์เก้า ค่ะ สอดคล้องกับหน่วยจำหน่ายกลุ่มบ้านอยู่อาศัยนะคะ ซึ่งมีการใช้ไฟที่ระดับแรงดันนี้มีการขยายตัวเพิ่มสูงขึ้นค่ะ เมื่อวิเคราะห์จากข้อมูลการจำหน่ายจำแนกตาม ที ซิก นะคะ โดยเรียงลำดับข้อมูลจากการจำหน่ายสูงสุดไปน้อยสุด พบว่า กลุ่มอุตสาหกรรมการผลิตนะคะ มีการจำหน่ายสูงสุด และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ มีการขยายตัวร้อยละ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง สอดคล้องกับการขยายตัวของการจำหน่ายที่ระดับแรงดัน หนึ่งร้อยสิบห้า เค วี ซึ่งส่วนใหญ่เป็นกลุ่มลูกค้าอุตสาหกรรมอีกด้วยค่ะ กลุ่มการผลิตนะคะ ที่มีการขยายตัว สาม อันดับแรก ได้แก่ หนึ่ง การผลิตซีเมนต์ขยายตัวร้อยละ สิบจุดสี่หนึ่ง การผลิตเครื่องมืออุปกรณ์วิทยุและโทรทัศน์ขยายตัวร้อยละ สามจุดเจ็ดห้า และการผลิตเคมีภัณฑ์ขั้นอุตสาหกรรมมูลฐานขยายตัวมากกว่าร้อยละ หนึ่งร้อย ค่ะ การศึกษาสภาวะเศรษฐกิจในประเทศไทยนะคะ ก็มีความจำเป็นกับการวิเคราะห์การจำหน่ายกระแสไฟฟ้าค่ะ โดยมีหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนนะคะ ได้มีบทวิเคราะห์ซึ่งเผยแพร่ทางสื่อออนไลน์มากมายค่ะเดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างดังนี้นะคะหนึ่งนะคะ ศูนย์วิจัยกรุงศรีของธนาคารกรุงศรีอยุธยาค่ะ ศูนย์บริการข้อมูลสารสนเทศกระทรวงพาณิชย์ สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร สำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรม ศูนย์วิจัยธนาคารออมสิน และหน่วยงานของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะ ก็มีบทวิเคราะห์ด้วยเช่นกันนะคะ ได้แก่กองเศรษฐกิจพลังไฟฟ้า กองวางแผนวิสาหกิจ และกองซื้อขายไฟฟ้านะคะ ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตหนึ่งภาคกลางค่ะ ก็ได้มีบทวิเคราะห์เผยแพร่ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันนะคะ และนี่คือการวิเคราะห์การจำหน่ายกระแสไฟฟ้าในด้านต่างๆ เพื่อให้ผู้เรียนสามารถวิเคราะห์สถานการณ์การจำหน่ายของการไฟฟ้าที่ได้รับผิดชอบได้อย่างถูกต้องค่ะ สวัสดีค่ะ